สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยมากนะครับ คลิปนี้นะครับจะทำเมนูข้าวคลุกกะปินะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะ มาเริ่มเตรียมวัตถุดิบแล้วก็เริ่มทำได้เลยนะครับ โอเคครับ เราก็มาหั่นกุนเชียงก่อนนะครับ กุนเชียงวันนี้เราจะใช้สองเส้นแบบนี้นะครับ แล้วก็หั่นเลย ชิ้นบางชิ้นหนาก็ตามชอบได้เลยนะครับ กุนเชียงหั่นเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็หั่นถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวก็ซอยเลยครับ แล้วก็หอมแดงนะครับ ซอยได้เลย หอมแดงนี่เราใช้ประมาณหนึ่งถ้วยนะครับ แบ่งเป็นสองส่วนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไว้คลุกกับข้าว แล้วก็อันนี้เอาไว้ผัด ผัดหมูนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ กระเทียมอันนี้เราสับไว้ เอาไว้ผัดหมูหวานเหมือนกันนะครับ โอเค ใส่ถ้วยเตรียมไว้นะครับ มะนาวเนี่ย ก็เอาไว้บีบตอนตอนทานนะครับ เราก็จะหั่นไว้ แบบนี้ มะม่วงเปรี้ยวเนี่ย วันนี้เราไม่มีที่ขูดมะม่วงนะ เพราะฉะนั้นเราจะซอยมะม่วงบางๆนะครับ ส่วนถ้าใครมีที่ขูดมะม่วงก็สามารถใช้ที่ขูดมะม่วงในการทำได้เลยนะครับ หั่นมะม่วงบางๆนะครับ หั่นบางแบบนี้แล้วก็เอาเม็ดออกนะครับ แล้วก็ซอยเป็นเส้นๆก็จะได้แบบนี้นะครับ เป็นเส้นๆแบบนี้เลย อ่า แล้วก็ใส่จานพักไว้นะครับ เดี๋ยวจะทำต่อให้หมดเลยนะครับ อีกสองลูกที่เหลือ แล้วก็เรามาซอยพริกนะครับ อันนี้ใช้เป็นพริกเขียวแล้วก็พริกแดงนะ เป็นเล็กๆนะครับ เล็กๆบางๆ ใส่ถ้วยพักไว้นะครับ ระหว่างที่รอกระทะร้อนนิดหน่อยนะครับ เราก็จะ ตีไข่ อันนี้เราจะทำเป็นไข่ฝอยนะครับ โดยการ ตีไข่ให้เข้ากัน แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องปรุงรสเยอะ ซีอิ๊วขาวเหยาะๆลงไปนิดหน่อย สักประมาณ ช้อนชาหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นไข่ไข่ไก่สามฟองนะ โอเค ประมาณนี้เลย เทน้ำมันลงไปนะครับ ให้เคลือบกระทะ น้ำมันนิดหน่อย น้ำมันเคลือบกระทะนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ใส่ไข่ลงไป ไข่นี้เราจะใส่ประมาณ สองครั้งนะครับ สองถึงสามครั้ง เพราะว่าเราต้องการให้ไข่ มีความบางๆนะ แล้วก็ร่อนกระทะแบบนี้นะครับ ให้ไข่กระจายไปทั่วๆ ไฟกลางนะครับ แล้วก็ใช้มือนะครับ ลอกไข่แบบนี้กลับด้านนิดหน่อย อีกด้านหนึ่งได้ที่แล้วนะครับ ลอกออกแบบนี้เลย แล้วก็ ใส่ไข่ลงไปอีกนะครับ ก็ทำแบบนี้จนกว่าจะหมดนะครับ โอเค แล้วก็ กลับด้านไข่เหมือนเดิมนะครับ โดยใช้มือเลย ทำเร็วๆนะครับ จะไม่ร้อนมาก โอเค แค่นี้พอ ก็เอาขึ้นได้เลย ต่อด้วยการทอดกุนเชียงนะครับ เราจะทอดด้วย การใช้น้ำเปล่านะครับ เอาล่ะ เราก็ใส่น้ำไปนะครับ สักประมาณสัก สามช้อนโต๊ะ แล้วก็กุนเชียงนะครับ ที่เราเตรียมไว้ก็ใส่ลงไปผัดได้เลย ผัดให้น้ำแห้งเลยนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวกุนเชียงเขาก็จะสุก แล้วก็มีความนุ่มนะครับ ผัดไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวน้ำมันของกุนเชียงก็จะออกด้วย ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ ก็ เราจะผัดไปเรื่อยๆเลย ให้น้ำมันกุนเชียงออกซะหน่อยนะครับ กุนเชียงจะได้มีความหอมเพิ่มมากขึ้นนะ โอเคครับ กุนเชียงก็ได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอากุนเชียงใส่จานพักไว้ ตั้งกระทะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำมันพืชลงไป อันนี้เราจะทอดทอดพริกก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำหมูหวานนะ เราก็เอาพริกแห้งนะครับ ตามชอบได้เลย ใส่ลงไป ผัดกับน้ำมันนะครับ ให้ มีสีเข้มขึ้นหน่อย โอเคแล้วก็ ตักขึ้นได้เลยครับ แล้วก็กระทะใบเดิมนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไป ประมาณหนึ่งช้อน แล้วก็กระเทียมสับนะครับ กระเทียมสับเนี่ยเราแบ่ง แบ่งไว้ไปผัดข้าวด้วยนะครับ กระเทียมสับสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ผัดกับหอมแดงนะครับ หอมแดงนี่ประมาณ สองถึงสาม ช้อนนะ ที่เราแบ่งไว้เมื่อกี้นะครับ ผัดหอมแดงให้สุกเลย หอมแดงเริ่มสุกหอมนะครับ ตอนนี้ เริ่มออกใสๆนะครับ เราก็จะใส่ หมูลงไปได้เลย หมูนี่ที่เราหั่นชิ้นไว้นะครับ ประมาณสองร้อยกรัมนะ ก็ใส่ลงไปผัดได้เลยครับ ตอนนี้ก็ผัดหมูเริ่มสุกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติเลย ก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ ครึ่งช้อนเหมือนกัน แล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับ ก็ใส่ลงไปสักประมาณ หนึ่งช้อนชา เพิ่มน้ำปลาอีกนิดหน่อยนะครับ ปลายช้อนโต๊ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไป เพื่อที่จะเคี่ยวหมู น้ำเปล่าสักประมาณครึ่งถ้วย ใส่ลงไปแล้วก็รอให้น้ำเดือดนะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ สามช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปได้เลย การผัดหมูหวานก็ผัดได้หลายแบบนะครับ จะผัดแบบสูตรที่เคยลงไว้ก็ได้นะ ผัด สูตรไหนก็ได้นะครับ หมูหวาน เพื่อจะเอามากินคู่กับข้าวคลุกกะปิ ให้น้ำตาลละลายนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวหมูไว้ ให้น้ำตาลซึมเข้าเนื้อ เป็นไฟกลางอยู่นะครับ แล้วก็เคี่ยวหมูไปเรื่อยๆเลย ให้จนกว่าน้ำเริ่มงวด แล้วก็น้ำตาลเข้าเนื้อนะครับ ระหว่างที่เราเคี่ยวหมูหวานไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาละลายกะปิก่อนเลย พอหมูหวานได้ที่เนี่ย เราก็จะผัดข้าวกับกะปิต่อเลยนะครับ เราก็มีกะปิสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำเปล่านะครับ ประมาณ สามช้อน ละลายกะปิเลย ขยี้ไปให้กะปิละลายให้หมดนะครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะ โอเคก็ละลายให้เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลย อย่าให้เป็นก้อนนะครับ ต้องขยี้ให้หมดเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูหมูหวานนะที่เราเคี่ยวไว้ หมูหวานของเราก็น้ำงวดได้ที่แล้ว ชิมรสชาติสักนิดนึง อืม อร่อยครับ ตักใส่ถ้วยพักไว้ได้เลย เราก็ตั้งกระทะนะครับ เพื่อที่จะผัดข้าว ใส่น้ำมันพืชลงไป เราจะผัดข้าวด้วยไฟแดงนะครับ เพราะว่าอยากให้ข้าวแบบแห้งๆเลยนะ ผัดกับกะปิแบบแห้งๆเลย กระเทียมนะครับ ใส่ลงไปได้เลย กระเทียมสับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ กระเทียมเริ่มเหลืองหอมนะครับ เราก็ใส่กะปินะครับ ที่เราละลายไว้เมื่อกี้นะ เป็นน้ำกะปินะครับ กะปิผัดให้หอม เริ่มหอมแล้วครับ ตอนนี้ใส่ข้าวลงไป ข้าวอันนี้ประมาณหนึ่งจานพูนๆเลยนะครับ สำหรับกินประมาณ สามถึงสี่ คนนะ ผัดเลยอันนี้เราใช้ไฟแรงนะครับ ผัดให้ข้าวเนี่ยเคลือบด้วยน้ำกะปิ โอเค ข้าวเริ่มแห้งได้ที่นะครับ ก็ปิดไฟได้เลย แล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยนะครับ พักไว้ เดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างทั้งหมดนะครับ ของข้าวคลุกกะปิเอาละครับ สุดท้ายนะครับ ก็จะทำการทำไข่นะครับ เป็นไข่ที่เป็นเส้นๆนะ นี่เราก็จะเอาไข่ที่เราทำไว้นะครับ เป็นแผ่นๆแบบนี้ แล้วก็ม้วนเลยม้วนม้วนม้วน แล้วก็หั่นครึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็หั่นเป็นเส้นๆได้เลย อย่าให้เส้นบางจนเกินไปนะครับ อย่าให้เส้นเล็กจนเกินไปนะ เอาลงจานได้เลย อันแรกก็เป็นมะม่วงแล้วกันนะ มะม่วงนะครับ จัดให้สวยงาม ถั่วฝักยาว หอมแดงนะครับ แล้วก็ไข่ ไข่ฝอยที่หั่นไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็กุนเชียงนะครับ กุนเชียงก็ใส่ไปเลย ชอบเยอะใส่เยอะ ชอบน้อยใส่น้อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็หมูหวานนะครับ ใส่ลงไป คลุกๆน้ำซะหน่อยนะ จะได้มีรสชาติที่ดีนะครับ ใส่ลงไป มะนาวแล้วก็พริกแห้งนะครับ นิดหน่อยสักสองเม็ดแล้วกัน เสร็จเรียบร้อยข้าวคลุกกะปิของเรานะครับ เวลากินก็คลุกเข้ากันแล้วก็กินได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย